สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ กับผมนายปรีชาแดงหลี อยู่บ้านเลขที่ 26/2 หมู่ 14 ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เป็นอาสาสมัครประกันภัยมาเป็นปีที่ 7 แล้ว ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จบปริญญาโทสาขาวิศวะอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จบหลักสูตรพสบจชตรุ่น 14 เคยได้รับรางวัลอาสาสมัครประกันภัยดีเด่นระดับจังหวัด อาสาสมัครประกันภัยดีเด่นระดับภาค อาสาสมัครประกันภัยดีเด่น รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ เริ่มจากการเผยแพร่ให้ความรู้ประกันภัยในชุมชน โดยผ่านหอกระจายข่าวของมัสยิดบ้านคลองคา
นะครับแล้วก็ อยากจะพี่น้องนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับนะที่กำลังจะถึงนะครับปีพ.ศ. 2563นะครับในวันที่1 มกราคม พ.ศ. 2563 ซึ่ง นะครับ อยากจะให้พี่น้องช่วยดูนะครับเรื่องของประกันรถนะครับว่าพรบมีอยู่ไหมนะครับนะไปไหนมาไหนทะเบียนขาดไหมนะครับนะแล้วก็ขับขี่นะครับให้เคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็ให้สวมหมวกกันน็อกนะครับนะอย่า ฝ่าไฟแดงนะครับนะแล้วก็ อย่าเมานะครับแต่ว่าพี่น้องเราก็ไม่เมากันอยู่แล้ว
ผ่านสื่อวิทยุชุมชนรายการนกเขาเรดิโออำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ประชาสัมพันธ์ผ่านไอทีผ่านเฟซผ่านไลน์ผ่านรายการคิดใหญ่ชาแนล
ร่วมรณรงค์โครงการตำบลขับขี่ปลอดภัยของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ประชาสัมพันธ์ไมโครอินชัวรันซ์ประกันภัย 200 ประกันภัย 7 บาท ได้ประชาสัมพันธ์โครงการการประกันภัยเพื่อคนพิการ
และยังเป็นวิทยากรให้กับประชาชนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมให้ความรู้ประกันภัยกับผู้นำอสม.อำเภอจะนะ เป็นวิทยากรโครงการการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายสร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชน
ครับวันนี้เราก็เป็นกิจกรรมของสมาคมพัฒนาสังคมและชุมชนนะครับรวมกับกรมน.รวมกับกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสงขลายุติธรรมจังหวัดสงขลาและก็ พี่น้องประชาชนมัสยิดบ้านคลองค้านะครับ จัดโครงการให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับนะให้ความรู้ด้านกฎหมายและก็ ในเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับกรณีที่ว่าพี่น้อง มีคดีหรือว่าโทษคดีอะไรต่างๆนะครับนะสามารถ มาขอรับคำปรึกษาได้วันนี้นะครับนะครับถ้าวันข้างหน้านะครับนะพี่น้องเกิดรถชนเกิดถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าเป็นแผลนะครับถูกจับโดยที่ว่าตัวเองไม่ได้ผิดนะครับนะ จับเราก็จะมี หน่วยงานที่เข้ามายื่นมือช่วยนะครับเข้ามาเยียวยาขึ้นมาจะมีการชดเชยให้นะครับ
ยังทำกิจกรรมด้านการแนะนำด้านการประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นแนะนำการทำประกันภัย โครงการวันเด็กแห่งชาติ รณรงค์ให้เด็กรู้จักกฎจราจร และรถของผู้ปกครองที่มาส่งเด็กก็ให้ทำพรบทุกคัน และเวลาประชุมผู้นำผู้บริหารชุมชน ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้นำตระหนักและขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎหมาย และยังมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมโรงเรียนก็จะประชาสัมพันธ์แนะนำการทำประกันภัยทุกครั้งไป การให้คำแนะนำขอรับค่าตอบแทนค่าเสียหายเบื้องต้น จากการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาจ่ายค่าชดเชยในคดีจราจรของกระทรวงยุติธรรม จังหวัดสงขลา และยังเปิดบ้านเป็นศูนย์แนะนำให้คำปรึกษาเรื่องประกันภัยเมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็มาปรึกษามาขอความช่วยเหลือที่บ้านได้เลย ยังให้ความร่วมมือกับการพัฒนาความรู้ประกันภัยของตัวเองและ อาสาสมัครใหม่และอาสาสมัครเก่า ไม่ว่าจะเป็นเข้าอบรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าอบรมการประกันภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผมจะให้ความร่วมมือกับสำนักงานคปภ.ในจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆทั้งปี เช่นกิจกรรมแถลงข่าวที่บางกะดี โครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 3 ร่วมงานวิพากษ์พรบประกันภัย ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และร่วมงานวันภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งจัดโดยจังหวัดสงขลาร่วมกับคปภ.และสำนักงานบรรเทาสาธารณภัย ได้นำอาสาสมัครเก่าและใหม่ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยหลายท่าน งานที่สำคัญของปี 62 คือการจัดคปภ.เพื่อชุมชนที่ชุมชนนาทับสกอมซึ่งผมเป็นเจ้าภาพ และเป็นคนประสานชุมชน ผู้นำชุมชน หน่วยงานราชการ เพื่อจัดโครงการคปภ.เพื่อชุมชนที่เกิดจากภัยพิบัติพายุปาบึก
ผมทราบข่าวว่าช่วงที่พายุปาบึกมาเนี่ยพายุมานี้ทางนี้บ้านได้รับความเสียหายก็อยากจะมาเยี่ยมนะครับแล้วก็อยากจะถามว่าเสียหายยังไง
อันนี้ความเสียหายที่ได้รับมันก็ตั้งแต่ตรงนี้ไป นี่หมดเลย อันนี้ได้ใหม่มาก็ทำใหม่
พายุมันมาจากทางนู้นเหรอครับ
มาทางนี้ค่ะ
อ๋อมาทางนี้
มาทางนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ช่วงเวลาใช้เวลาเท่าไหร่
ไม่ถึงนาที
โอ้เหรอ
ไม่ถึงนาทีเลยค่ะเสี้ยววินาที
คปภ.เนี่ยเราก็มาดูว่าในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เราจะนำเอาเรื่องของประกันภัยมาช่วยยังไง นี่ถ้าเกิดเรามีประกันด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็สามารถที่จะไป ช่วยเหลือเยียวยา เรื่องของความเดือดร้อนไปได้อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่าไปเสริมกับความช่วยเหลือของหน่วยงานของรัฐ
และนั่นก็คือวิถีชีวิตของชุมชนนาทับสกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแห่งนี้ครับ
ติดต่อมาได้ครับยินดีรับใช้และให้บริการครับ ครับขอบคุณครับ
โอปักใต้รู้มอกกีตอ